น้องเอ้ย ไปรับลูกสาวมาโลด คนเต็มฮ้านเลยบาดนี้ ไปตายตกอกตกใจบาดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห
นี่นะ
เนาะ สบายดีเด้อ ทางนี้เด้อ สบายดีผู้เก่าผู้ใหม่ เป็นได้ดูดิ เฮ้อ มาเต็มร้านเลย คำเหนียว เฮ้อ เบิ่ง เนาะ เออ มันไปแล้วลูก มันไปแล้ว มันไปแล้ว ผู้เฮ้ย ลูกค้ารายเฮามา ให้ลูกค้ารายใหญ่เฮามาอีกแล้ว โอ้โห
สบายดีเด้อ ลูกค้าอยู่นี่ก็มีนี่ นี่รายใหญ่สุดเด้นี่นะ
โอ้ย กันลูกค้ารายใหญ่อีกเด้ จังไงไม่ได้ติ
ใหญ่จังได๋
เว้าซื่อดอกแม่พี่น้อง อยู่แค่ลูกค้าน้อยๆ เดี๋ยวนี้นะ บ่ได้มีหยังเลย เพิ่นคือเปิดเพลงหน่อย สบายดี สบายดีก็ลูกนะ ยุ้ย โอ้ย เนาะ ลืมกันเสย เอาเพิ่นบ่ได้เงินมา ฮะ เพิ่นอยู่อยู่บ่ เปิดอยู่บ่ พาซะ
เอาไปสิลืม
เปิดเพลงแล้วเฮ้ย
ลืมสิแม่ว่าเมื่อนี่
อี
เพิ่นได้ที่แล้วเพิ่น
กราบสบายดี สวัสดีแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ แต่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศกันดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ น้องเปลคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย หลานลงมาแล้วก็ทางนี้ก็สิไปรับลูกสาวบัดนี้
บอกงูมาจ้ะ
เอ้า ตอนแรกว่าสิให้ทางป้าไปอ่ะ วันนี้ว่าลุงเฮิมยังบ่ได้เวียก ก็สิออกไปเองบัดนี้ โทรถามเลย
โทรถามแล้ว
โทรว่า ยังอยู่ <laughs> ไปเองก็ได้จ้ะ
สบายดี สบาย
เอ้ย นุ่นไปแม่บ่นุ่น โอ้ ให้น้องนะบัดนี้
อาลินนะแม่นี่
ใช้ เอาอันไหน เอาอันไหน ลงมาดิ่งกล้องให้พี่น้องเอ้ย จ๊ะเอ๋
ได้
จ๊ะเอ๋ หอมเลยก็อ่ะนี่ หอมเลยก็ลงมาแล้วก็ โอ้โห อยากหยอกอยากเด็ดนะโมโห อ่ะ ป้าหอมเลย ป้าหอมเลย หอมเลย เฮ้ย เอ้ย บ่เห็นหน้าหลายมื้อนะ
นั่งลง
กูหาเพิ่น เห็นอยู่ หาบ่ได้หอมหลายมื้อนะ โอ้ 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 หงายหลังเลยเนาะ เลย ยาแมว <laughs> รู้จักยาแมว จักแล้วว่าเฮาบ่ฮู้ เฮาบ่จักจะเอาหยังมาขายเดี๋ยวนี้นะ วันนี้ก็เด้อ เฮาจะไปหาถามเบิ่ง ไปร้านนี้ก่อน เออ เดี๋ยวไปวันนี้ก่อน จ้า อันนี้เหรอ อ๋อ นี่เหรอ หัวนี่เหรอ
ให้ป้าลุงเบิ่งนี่
โอ้ย พอจุดเบิ่ง
เบิ่งนี่
คลิปก่อนเด้
สวย ยังเดือสวยมากเลย
ว้า ออกแนวแน่เห็นว่ากันเนาะ ใส่แต่แบบเก่า หัวด้านล่างแบบเก่าแล้วบ่ซะ ทางน้องท่วงให้พี่น้องเลย เพิ่นว่า Mẹ Nong Pêu ใส่โบแล้วนะ มันเป็นตะแพงให้ผ้า Mẹ Nong Pêu ออกโพด เป็นตะแพงติ เดี๋ยวพนันตีกันเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ ลูกค้าข่อยหลายแท้มื้อนี้ เออ เด้อ โอ้ ไปขายดิบขายดีดีมื้อนี้ ข้าหุ่มแล้วบัดนี้ เออ เอาเลย ฮึบ คุณ ได้ขนาดโห ระวังแต่ล่มมาเด้อ คุณน่ะ เออ คันนี้อยากนั่งบัดนี้ เอ้า เฮ็ดจังได๋ละบัดนี้ เออ ยศยศ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ใส่ จักโมงเลยนี่
3 โมงครึ่งแล้ว
3 โมง 40 แล้ว ไปซะเด้อ ไปขอไปฮับลูกฮับเต้ากันเด้อ พ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะ เผาห่านถ่าป้าเด้อ เน่ๆ เอ้ย อยู่เอ้ย เผาแล้ว เผาขายให้แหละ <laughs> นี่น้อยไปเฒ่าซื้อเลี้ยงนะแม่เราอ่ะ ซื้อให้เรากินแม่
อยากก็เอานะแม่
อ่ะ อยากเอาไหมย่า ย่า ย่า เอาแม่คนที่เลี้ยงไง อยากอะไรเอาแม่คนละ เราเจ็บเข่าเราอยู่ เราเอามาได้
เอาเลือกเอา ตัวไหนแซ่บก็เอา
เอาตัวได้แซ่บอ่ะ ส่วนมาก
เฮ้ย
ฮะ
นี่อันโจรลักเด็กน้อยระบาดอยู่นี่เนาะ
ตายว่าไปญาติแท้เนาะ
ดินนั่งดินนั่งนั่งอยู่เลย
จอดรถเอาเลยบ่ อยู่หน้าบ้าน
เห็นบ่
อยู่ลาวเขาเลยบ่
บ่ อยู่ต่างจังหวัด
โอ้ เนาะ อันตรายได้แบบนี้
นั่งอยู่นำหน้าประตูปิดไว้ ไว้มาเปิดเอานะ
โอ้ เนาะ ขนาดอยู่ในเฮือนนั่นเนาะเฮ้ย ไว้ใจบ่ได้อีกเด้
บ้านเฮาระวังเด้อ เด็กน้อยมาไป
สิแหละ คือลูกข่อยแล้ว ปัดเดี๋ยวไปหันไปนี่อยู่
เช้ามาแล้ว
เออ เฮ็ดจอดรถเอาซิเนาะ เตือนภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นไหม ระบาดได้เดี๋ยวนี้นะ
ง่ายได้ เฮ็ด
เลื่อนไปทางใดก็เจอแบบนี้นะ
2 วันที่ผ่านมา
ตามที่กันทายเอา
ก็จะเอาซะนี่หลอกกันนะ ยังไปป้าน้องบัดนี้
บ่ บาสิไปบอก
บอกแม่ โอ้ เฮ็ดมาถามมันเลยบ่ เฮ็ดคือมาถามทางเลยบ่
แม่น
โอ้
กลับมาถามทาง คิดว่าเห็นว่ามีคนอยู่อยู่บ่ ประมาณนี้เนาะ กันว่าเนาะ
แล้วกลับมาอีกเลยเนาะ แม่กลับเข้าไปอีกเลย
ไป
ไป สามีพี่น้องเอ้ย
โอเค ไป เดี๋ยวมันสิสวย
ไปกันเด้อ ไปกันเด้อ เผาห่านถ่าเด้อ เบิดทุกคน
โดย โดย สบายดี
เปิดภาพเปิดกล้องมาอีกบัดนี้ให้พี่น้องเอ้ย ไปรับลูกสาวมารถ คนเต็มห้านเลยบัดนี้ ไปตายตกอกตกใจบัดนี้ให้พี่น้องเอ้ย โอ้โห เนาะ สบายดีเด้อ ทางนี้เด้อ สบายดีผู้เก่าผู้ใหม่ เป็นได้ดูดิ เฮ้อ มาเต็มร้านเลยเฮ้อ
มันลักกินของเจ้านะ
สบายดี
ดีกับตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยง
ตัวนี้ด้วย
เนาะ อยู่ เพิ่นเลี้ยงบ่ เนาะ เพิ่นเลี้ยงก็ให้เพิ่นเฮงๆ มันๆ ร่ำรวยไปมื้อหน้าเลยบัดนี้
ใหญ่ลงมาดู
ขอบใจเด้อ เดี๋ยวมาอุดหนุนป้าอีกเด้อ
มาจากบ้านใหม่
แล้วป้าบอกให้ลงมาแต่เช้า ผมบ่ลงมา
ไข่ให้มันเบิดขี้ลูก
เอ้า หลานสาวอ่ะ เอ้า สาวไข่แล้วเบิดบ่แม่นะ เออ ท่านให้เบิดแล้วลูกเพิ่นแม่ได้ให้ลงมาว่ะ เอ้า เออ ตอนนั้นสาวว่าเบิดไข่สิลงมาใกล้เด้
มันของเทศ
ซื้อปลากับหมูน่ะ หมูปิ้ง นึ่งข้าวอยู่บ่
นึ่งแล้วบ่ ห้ามคอยเย็นลูกนึ่ง
ตอนแรกว่าสิไปซื้อ ลูกสาวบ่อยากแวะ
แม่ยังมีหัวสำราบอยู่สิไปซื้อได้บ่
ลูกสาวบ่อยากแวะได้
เนาะ มาถึงเนี่ยเนาะ
แม่ก็เลยจอดซื้อก่อนว่ะ
ขาดตะนายแล้วอ่ะ
เนาะ
เออ อยู่นี่ก็ต้องอยู่นี่ ขาดตะนายอยู่นั่นแหละ
อยู่บ่อยู่นี่ก็ซื้อมาเพื่อดีกว่า เห็นว่าก็ได้
ซื้อได้เขาบ่ได้ไปใส่แล้วเนาะ
ออกมาได้
ไปที่นี่ไหน
เฮ็ด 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 เฮ็ด
กินข้าวต้ม
กินข้าวต้ม
การนวด
ตำแตงเหรอ
ไปบรรณาได้กินเยอะ
นวด นวดได้เนาะนี่เนาะ เพิ่นมาอุดหนุนร้านซอยได้นวดอ่ะ เพิ่นได้
มาเบิดเลย ครับมันบัดนี้เที่ยงกินบัดนี้ ถือว่ากินว่า เมื่อวานนี่เพิ่นนั่งกินข้าวกับห่อส้มหน่วยงวดกับไข่นุ่นหนึ่ง แจ่วพริก กินอีกแล้ว
ได้นะ
ไม่ได้กินแล้ววะ
คือว่าเพิ่นว่ากินอยู่ดีอยู่ดีอยู่ บ่แม่นว่าอ้วนพีตุ้ยๆ กินห่อส้มบ่จ้ะ
เออ
ยังก็
เหนียวแมงดา
เหนียวแมงดา จักเลย
บ่มือนะ
บ่มีเอาดาวน่ะ
นี่
นายไปฮะคือ
บ่มี มีแต่แจ่วเนาะ มีแต่แจ่ว
น้ำชิดนะบ่
มีบ่ ส่วนมาก มาสบู่บ่ลูก สบู่จะเบิดบ่ โอ้ ซื้อสบู่มาสุบ่ลูกหละ บ่ อ๋อ พุ้นน่ะ เพิ่นสิซื้อสบู่ซอยป้าเด้อพุ้นน่ะ บ่ สิเมื่อยพอสุบ่ เออ เป็นไรคนมาหาเรียบร้านค้าป้า มาได้ขายเบิดจะบ่ประสัท บ่ทันละเบิดเลยดูเลย ถามแม่เจะรถดีแม่จะเบิดยัง บ่ ยังอยู่ โอ้ยป้าบ่ได้ขายซ้ำสัญยังอยู่นี่ จะไปถามแม่เจะอยู่รถดีแม่จะเบิดยังไปถามแม่จะอยู่ ฮะ
เฮ้ยนี่เนี่ย
อ้าว
มีน้ำยาใช้เครื่องซักผ้าบ่ ชื่อเอายังเอายัง
จักข่อยถ้าได้เอามาข่อยซื้อมาสองถุงนึงเขาว่าสิไปซักเครื่องข่อย
อ้าวนี่นี่
ยกเลยเด้อยกเลยเด้อลูกใจเด้อ
ไปได้นี่
ยกเลยเด้อโห ไปแล้ว ยกปุ๊กเลยบัดฮะ
เตมาได้อยู่คนนี้น่ะ
บ่เอาเนาะของเล็กน้อยเนาะ ไปยกไปหาแม่
เอาไว้เอาไว้เลย
ยกไปหาแม่บัดเลย
เตมาน่ะอยู่
หล่นติ
ลงเลยลงเลยนะลงเลยอุ้มหาแม่แล้วป่ะนี่
อันนี้แหละของเล็กน้อยฟันจะไปไว
เอ้ยจะดิดยังหนักลูกเนี่ย
เออ เอาอยู่ของชีวะติดเชื้อนี่ล่ะ ดีๆฮันอย่าให้ติดเชื้อสลาม
มันติดมันติดมันติด
ไปทางไหนก็มีแต่ห้างข้าวนี่คัดได้เนาะโอ้ยตาย ตัดข้างเลยเบิดเลย
นัดไว้แล้ว
เอ้ยบ่ได้ติ
ใครเราเพิ่นบ่ได้คอยเที่ยวทางนี้ รอดดีหรอกแม่นเพิ่นจะมาเที่ยวทางเหนือเลยเพิ่นอยู่เหนือ <laughs> ทางออกเนาะ โอ้บ่ลูก มายังนั่นล่ะ เอ้ บ่ได้มาน้อยกระบุญเข้าไปยังนะผู้เอาออกมาบ่ได้ชู เอาจักความอยู่ซะเนาะถอยหลังออกมา
ไข่ทั้งมวยหาได้บ่
ได้อยู่
หาได้อยู่บ่
ได้อยู่ เพิ่นต่อก็รูดเพิ่นบ่ต่อก็ขายตามที่เฮาขาย อ่า เออเราไปซื้อเพิ่นเลยเห็นได้หิวว่าอยู่ สองหน่วยหาก็ขายคำคะแนนเพิ่นต่อ ขายเพิ่นบ่ต่อก็ขายหน่วยสามเพิ่นต่อก็ขาย เว้าเพื่อต่อเลย เบ้เบ้ เฮ้ย เขานอนยังพูดออกมา เออ พูดแน่เนาะ เออพูดแล้ว สำคัญเลยนะเนาะ เพิ่นมาหาซื้อโคโรนยังบ่มีโคโรน เนย
เออชื่อว่าไว้เมื่อเผื่อไว้หาครับชื่อว่าบุไร
เฮ็ดยังหนูน่ะ บ่ เออ บ่ คิดเบิ่งอยู่ว่าโคโรนยังอะน่ะยาแมวเพิ่นก็ถาม <laughs> ว่าอีหยังยาแมวอยู่ เออนั่นแหละบ่ฮู้เด้ ไอ้ มีเมื่อวานนี่ก็มีแม่ตู้ผู้หนึงซื้อยาดีเข้ามาดีกว่าล่ะวะ <laughs> จะเอายาดีเข้าจะได้มาให้เจ้าดีวะ โอ้ยลูก ไหน ยาดีเข้าว่าซั่นไปบ่เป็นเลยทางนี้ ใช่ลูก ไหน เออแม่แต่ถามว่ามานั่งน้ำเด้ว่ะให้ถามนั่งน้ำบ่เฮ้อเพิ่นว่าหยัง เฮ้อเพิ่นน่ะไม่นั่ง ให้ไม่ถามให้ถามนั่งใกล้
จับบ่ได้เลยบ่น่ะ
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อบ่ยังดูนะ เออหำสมิกเอ้ยเลยบ่นะ บ่จะต้องไปให้แม่เจ้านี่นะไปให้แม่เจ้าแก้ให้ อ่ะแม่ว่าโน่โน่ แม่บ่ให้กินเด้อ เป็นหวัดเป็นไอว่ะ อันนี้นะป้าไปขายให้ผู้ใหญ่ได้เวลาเพิ่นเครียดๆเพิ่นจะได้อมยิ้มไว้และอารมณ์ดี โดย อุ้ยให้ป้าแล้วแน่ ป้าจะขายให้แต่ผู้ใหญ่ลูกผู้ใหญ่มักอารมณ์เครียด
ถ้าเมื่อนั้นไม่ได้เรื่องเด้อ เอาเสื้อผ้าแล้วก็มาเด้อ
ใช่ โน่ ให้เลยไหนเพิ่นบ่ให้กิน เออออกไปเป็นคำเดียว เฮ้อเบิ่ง นะ เออ มันไปแล้วลูกมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วเด้ บ่ได้กินบ่ได้กินผ่านแล้ว จะต้องไปว่าจะต้องว่าแม่จะได้
รุ่นเก่าเลยเขามีบัวปันเก่าแน่เนาะ
อยู่นี่นะ ก็น่าไม่ได้โมยติดโมย
เรื่องนี้แล้ว
ไม่นะไม่นะมึงทำไมทันเนี้ยมึง ไป เออไปไป เออ เอาบ่มัก เนาะ โดย โอ้ ພຸ້ນໄປແລ້ວ ພຸ້ນໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ. ຮ້ອງໝາດູ ຮ້ອງໝາໄດ້ໃດ ເອະ ເອະ ຮ້ອງໝາ ຮ້ອງໝາ. ມື້ນີ້ຮ້ານລວມຍາດເດີ້ມື້ນີ້ນະ ມາທີລະໜ້ອຍ ທີລະໜ້ອຍພຸ້ນນະ ຮ້ານລວມຍາດບັດນີ້ ແຕ່ວ່າຍັງມາບໍ່ຄົບ.
ທຳມະດາຕະກູນນະ
ແຕ່ລະມີຄົນມາ
ເບິ່ງເອົາແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝ່ອງນັ່ງເນາະ
ລູກຫຼານເຕັມດອດ ທັງເດີນທັງຫຼອດ.
ບໍ່ໄດ້ ລາວມາບັດ ລາວກໍມານັ່ງທາງໃນໄດ້ນີ້ ລາວກໍນັ່ງຢູ່ແຕ່ນອກເບິດມື້ ລາວກໍໄດ້ ທາງໃນພຸ້ນບໍ່ມີໃຜນັ່ງໄດ້ນີ້ນະ. ແມ່ນ ນັ່ງກິນເຂົ້າກໍພາກັນນັ່ງກິນຢູ່ນີ້ວະ ນັ່ງກິນເຂົ້າກໍໄດ້. ລູກ ມາຍັງລູກລະ ໃສ ອັນນີ້ ແມ່ບໍ່ໃຫ້ກິນ ແມ່ບໍ່ໃຫ້ກິນລູກ.
ມາພີ້ມາ ມາພີ້ ມາພີ້ມາ.
ພໍ່ວ່າເອົາໄປໃຫ້ພໍ່ໄປ ຫິ້ວໃຫ້ພໍ່ໄປລູກ ໄປ. ຮຶບ ຮຶບ.
ອັນນີ້ມາ ອັນນີ້ມາ.
ຍົກໃຫ້ພໍ່ ຍົກໃຫ້ພໍ່.
ລົ້ມເດີ້ ລົ້ມເດີ້.
ຮຶບ
ຄ່ອຍເດີ້.
ຄ່ອຍໆ
ດຽວນີ້ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກີບແລ້ວບໍ່ລູກ ດຽວນີ້ນະ.
ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ເອົາ ຢຽບຫຍັງນະ ເອົາອີກນະ.
ຢູ່ໃນລູກຂວດໄວ້ແຖວນັ້ນແຫຼະ.
ຍັງອັນນີ້ ຂະໜົມຍັງອັນນີ້.
ນ້ຳມັນນະແມ່.
ນ້ຳມັນບໍ່?
ນ້ຳມັນ ນ້ຳມັນ.
50 ເລີຍຈ້າ.
40,000.
ອົມເລີຍວ່າຊະ.
ຈະລວຍກໍບໍ່ມີບໍ່?
20,000.
ໄປແລ້ວ ໄດ້ໄປແລ້ວ.
40 ຖ້າເງົາມັນ.
ພິເສດໄດ້ບໍ່?
ອັນນີ້ນະ ຫັດກິນເດີລູກເດີ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ໂອເດີ ຈະໄດ້ອາລົມດີ.
ນີ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ມາຂາຍໃຫ້ເດັກນ້ອຍ ໄດ້ຂາຍໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ນະ. ເວລາໜ້າບູດເຈົ້າອົມເຂົ້າໄປຍິ້ມແປ້ນເລີຍ.
ອົມຍິ້ມບໍ່?
ແມ່ນ ອົມຍິ້ມນີ້ແຫຼະ.
ຕ້ອງຍິ້ມເດ້.
ແມ່ນ. ບໍ່ແພງດອກ ອັນລະພັນ.
ເອົາຂອງເງິນເຖົ້າເພັງແນ່ນະ.
ອ່ານພະທອນເງິນ
ແມ່
ໄປທອນໃຫ້ ທອນໃຫ້
ທອນໃຫ້ໜ້ອຍເດ້. ເອົາກ່ອນນະ ແລ້ວລຸງໃຫ້ຊື່ລຸງຢູ່.
ໄດ້ຈະໃຫ້ແລ້ວ.
ຄ່ະ. ໂອ້
ທອນເອື້ອຍແລ້ວ. ປາໃຫຍ່
ປາໃຫຍ່ ລາວມີນ້ຳໝັກ ລາວກໍອອກມາແລ້ວນະ.
ຢູ່ນີ້ ຜົມຢູ່ນີ້ ຜົມຢູ່ນີ້ໜ້ອຍມາກ.
ເປັບຊີ
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂາຍກວດ.
ເຫັນເອົາອີກຢູ່.
ເບິ່ງນີ້ນະ ເອົາຖົງມາເລີຍນະ ເອົາຖົງມາໃສ່ໃຫ້ເພິ່ນນະ.
ກະປ໋ອງ 15.
ແມ່ນ ເປັບຊີ 15.
ลองสมองคนนักเรียนกัน 10 25 25 กับไอ้น้ำมันเราพอดี 45 เนาะ ทอนเรา 5,000 นะ
ทอน 5,000 กีบ
เอาไปเลย
เฮ้อ มีแต่ขนมได้นี่นะ อันละ 2,000 เบิด อันแถวเจ้าเจือกกินนี่
นี่บ่
แม่น
ยัง 5,000 เนาะ
แม่น ยัง 5,000
มีแต่ 1,000 บ่ เอา 3,000 เนาะ
เฮ้อ
มี 1,000 นะ
ว่ามัน
เอาออกตัวนี้เนาะ
แม่น เอาออก แม่น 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 แม่น
1,000 นะ
โดย
นี่เนาะ
โดย แม่น ขอบใจหลายๆ เด้อ <laughs> ไปพุ้นบ่
ไปนะ
ไปนะ <laughs> โอ้ เพิ่นนอนนะ โอ้ ปลูกมันได้เนาะ
มันเนาะ เบิดบ่มันเดียวนะ
ยังอยู่
ว่าแล้วปลูกหลายมัน น้ำมันก็มีแล้วให้พี่น้อง น้ำมันรถไถก็มี 20,000 ได้เลยบ่
บ่ รถไถ
20,000 เบิด
มาหลายอย่าง แต่มันไม่ มันใจ
ทอนให้ราชาพันบัดนี้ ทอนเป็น
เลยเลยเนาะ เลย แห้งหวานแล้วดิ แห้งหวานแล้วกันนะเนาะ โดยลูก ค่าน้ำมันขวดแรกแล้ว มาพี่ลูก จะช่องยังกันน่ะ บ่ มันมียังในฮูนี่นะ เออ โอ้ มันมีฝุ่นนี่ บ่ ได้ยังออกซะบ่ โอ้ โอ้ มันนี่ก็บ่ว่าจักเทื่อได้นี่เนาะ เดี๋ยวพอเพิ่นได้เบิ่งหน้าพ่อเพิ่น เออ ไหน ฮะ ป้าบ่ ป้าเก็บบ่ ป้าเก็บ โดย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเบิ่งหน้าพ่อแล้ว พ่อสิให้ว่าคือบ่ให้ว่าซั่นเนี่ย เฮ็ดขี้ได้แท้ เฮ็ดหน้าขี้ได้แท้ เฮ็ดหน้าขี้ได้แท้
ปวดงานน่ะ ปวดเบิด
กินพ่อเพิ่นให้ได้ เพิ่นเห็นหน้าพ่อเพิ่นให้ได้ กินได้ เออ เพิ่นก็เลยเฮ็ดหน้าบูด กินได้ พ่อเพิ่นเฮ็ดหน้าให้คือให้เพิ่นเด้
เถียงนางเข้าไป
เถียงกันมันยัง
ทางน้องบิวไปทางไหนป่าบ่
แม่บ่
ขี่รถถีบลงบ่ ถีบไปวัดบ่ ไปวัดพุ่นน่ะ ได้พานี่ไปบ่ พาไปเอาเสือบ่
ไปเลิกพาไป
เออ เออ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 
ไปเลิกดิ
น้ำน้ำน้ำเสื้อผ้า
ใจเราเลย
ได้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 
เดินไปทำกันซะเด้อ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปทำกันซะ
เนาะ วัยรุ่นก็วัยรุ่นบ่
พี่มันจะยาได้เลย
แค่น้องไงนะ ข่าวเฮียมแน่ลูก
เดี๋ยววันนี้เดินข้าวช่อนเอาจับเราเลย
เฮ้ยมาแต่ไกลแท้ โอ้ ปวดขี่เจ็บขาอะไรลูกอะ
ตอนนั้นยังไม่ได้รักบ่ยังไม่ได้แต่ว่าตอนว่าเข้ามาน่ะนั่นเดี๋ยวบ่พอแนมหนาเขาก็ยิ้ม
ไปเอา อันนี้วะ
ตกใจว่าเป็นแน่
เฮ้ยเนาะ ไปโอเค
บัวจะเจ็บท้องเลย
ข่าวชุกนะไว้นุ่น ข่าวชุกเลย โอเคเราพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปกันสิขอลาก่อนเด้อเนาะนี่แหละมื้อนี้กะ ญาติพี่น้องมา ชุมนุมกันมีแต่เงาเดียวเครือเดียวให้พี่น้องเลยนั่งกันเลยเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เก่าคือเดิมเนาะที่ค่ะมาติดตามเลยครับชมช่องของแม่น้องเปมาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้ออยู่ดีมีแห้งกันเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ